นะคะ พร้อมกับนักดนตรี เสร็จแล้วปั๊บแจกของรางวัลบนเวที หลังจากนั้นก็ส่งเข้า VTR ศิลปินสักครู่นักดนตรีไม่ให้ใช้เสียง หลังจากนั้นค่อยฟังพ่วงกับเขาดาว5 4 3 2 1 แล้วค่อยเปิดตัวศิลปินนะคะ เอาคิวที่หนึ่งไปเลย แล้วก็คิวต่อไปก็run sound แต่ละการค่ะ พร้อมแล้วนะคะ
เอาคิวเดี๋ยวคิวซีอยู่บ่
ใช่
บ่เคยลืมหมากกฐิน
สีเนาะ
ถึงกินสตอพักใหญ่
เอามีน้ำเข้า
ว้า ว
มีน้ำที่เราเนี่ย
ไข่มุก ว้าว
ฉันบอกจิรพันธ์แล้วเอาไข่หมกมานำ
สวัสดีค่ะ
ใส่มือเจ้า
กินอะไรเย็นๆ
โอ
เอาไม้ขันใส่จังสิลง
้ เป็นตาใส่ไปตกปลาดีว่าเป็นตา
อันนี้เตี๋ย
หยามาบาดหยามาบาดขาไหม
เพราะ ไปบ้านเขาไหม
ว่านของแม่นบอกให้เชื่อดีก็ได้บาดได้
สวัสดีค่ะ กำลังจะเริ่มแล้วค่ะ เลทนิดหน่อย
เขินอยู่
เอา
สวัสดีค่ะอุ้ยหน้าแดงนะแม่
จิรพันธ์คือว่าอัดคลิปหลายหน่อย คือว่าอัดคลิปหลายหน่อย
เอากล่องสดเนาะ
เอาไว้ให้คลิปนะ
สวัสดีทุกๆคนค่ะสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนที่กำลัง รับชมอยู่
อารมณ์บ่ได้
เมื่อวานไปลง
โอ้ยว่าแต่เสื้อหน้าแดง
สีผมใหม่
มันสิมันได้เลย
มากเลย
เมื่อวานไปลงสีผมให้มันเข้ม
แต่ว่ามีคนเบิ่งเลยนะ
รู้แล้วมัน เข้มกว่าเดิมปัดแก้มลงก่อน
หาย หาย 2-3 มื้อนี่ก็คือ
วันนี้ก็มาในธีมแบบ
คนที่เขาเบิ่งแต่ละม่วนเขาก็จะลงทุกมือ
ธีมอะไรไม่รู้ค่ะช่างทำให้ก็เอานะคะ
ตีมความรักค่ะ
อุ้ยอย่าว่าเถอะ
เตียง ไม่มีหรอก
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเปิดที่เว็บก่อนนะคะ เดี๋ยวลงมาก่อน ขอดูบัญชีว่างนะคะ
ปีหน้า
ที่กอไก่เลยค่ะ
ต้องส่งพี่แอนไปอ๋อพี่แอนมีมงแบบจะครบ20แล้วค่ะมงครบ
รายการเข้าแล้วนะคะ ตอนนี้รายการเข้าแล้วนะคะ แชร์ได้เลยค่ะ ที่เพจ IZUZU เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็โพสต์ยูฮะมอเตอร์สาขาหนองเรือนะคะ เป็นภาษาไทยค่ะ
ฮะ เพจเหรอเพจไหนเธอดูดิ สวัสดี710คนค่ะวันนี้อย่าลืมชมไลฟ์สดนะคะวันนี้ทีมงาน ยักษ์ขาว
เอ๊ะ
พนมซาว ยักษ์ขาวพนมซาวขอบคุณพี่นุ้ยค่ะพี่นุ้ยเมคอัพนะคะ พี่นิว วันนี้แต่งโทนอะไรไม่รู้ค่ะช่างแต่งให้นะคะ ฮ่าฮ่าไปนะ สิวแม่พี่น้องเป็นผดเป็นสิวเป็นคือจังอัน เส้นลำข่อยเบิดนี่ล่ะข่อยเลยบ่ได้มีอิหยังท่า คิดถึงพี่แอน
ขึ้นเยอะเลยเนี่ย
ผู้ใดเฮ็ดผมให้อ๋อสร้างค่ะสร้างฮะ มันหยัง
ไอ้ของดนตรีเปิดหัวนี่แล้วก็เป็นหมูเล่นบ่ของเจบ่ต้องมีดนตรีเปิดอีกบ่
บ่แล้วเนาะ หมูก็ส่งเขาแอนอรดีก็แวบแวบแวบๆเลยเนาะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ต้องเป็นเพลงอยู่
แม่ อุ้ย แม่อุ้ยหรือเปล่าคะรักน้องอาร์ตค่ะนะ ลูกหลานเด้อลูกหลาน เธอทำไมอันนี้มันเป็นติดขัดขัดวะ
อะไร
ซิป
เออก็ดึงแห้งเหรอ
คือยังมันกินผ่าเนี่ยนะ แชร์ให้เบิ่งแน่ได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอัน เดี๋ยวอีเพจแชร์ แม่นบ่
แม่น
อ๋อใส่รองเท้าแป๊บนึง ขอบคุณค่ะ คือมันร้อนนะคะก็เลยต้องแบบเอาทรงผมที่มันแบบว่า เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เจ้าสิดึงทรงนั่นบ่ได้
บ่แม่นข้อยสิดึงไกลมันสิแหม
มันไกลบ่ขั้นใดเดี๋ยวแป๊บนึง ดึงไกลจังไดมันก็ติดขาข่อยตัวเนาะ
เข้าแล้วนะคะฝากแชร์ได้เลยค่ะ
เนี่ยดึงเอา
แค่ไปแค่ไปแค่ไป
แชร์ไป
แต่ว่ากราฟิกเขาดี
อะไรนะ
กราฟิกเขา
อ๋อ คือว่าใส่สุดบักเขือเทศ ชุดใด ชุดบักเขือเทศ
นาทีค่ะที่หน้ารถนะคะ
ขอบคุณพี่ชมพูค่ะ ฝากดาวมาให้ กระสวยกับยังค้นสร้างกับหลายด้วยพี่ตาล
มักแชร์หรือยัง
แป๊บหนึ่งค่ะ
สิหลุดมือ ใจกูไม่เห็นเลย
นี่แหม่
รักแชร์หรือยัง
พี่โอ แค่พี่โอหัวเราะแก
อ๋อ
ก็บอก
ไม่หัวเราะ
ยังไปรอเอ็ดอยู่โอ้ตาย
บออันผู้ตอบกับกระตอบเร็วๆหน่อยไหม ใส่ละเพจได้ล่ะ
ส่งไปในแชทแล้ว
นี่ไงใช่ไหม
เจ้าคือว่าแช่บัดนี้
IZUZU
เอา
กูอยู่หัก
อยู่บอกเด้อพี่อะไรสนอยู่เด้อ เราปึงอยู่
แค่
หมอแยมมาทำอะไรที่นี่
ไปบอกไป
เอา
ชัดเจ๋ว
ใช่
คัดลอกลิงก์ สวยครับขอบคุณค่ะขอบคุณพี่วันชัยนะคะ คนคือเบิงเก่าลอยหนึ่งมือนี่คนเฮ็ดงานเตะ
หนึ่ง
ถ้าได้พักไหม
เริ่ม เราแชร์ไลฟ์สดไปให้แล้วนะคะใน Facebook ส่วน ในนี้แป๊บหนึ่ง นะจ๊ะ ใจเย็นๆค่ะ
สวย
บ้านใดส่องไฟแวบ
ฆาตกร
ๆขอบคุณค่ะ
อยากกินสไปเดอร์แมน
นี่
อยากกินสไปเดอร์แมน
บักอัพตอนนั้นมันใส่สูทสไปเดอร์แมน
เอีย คิดพอมันเลย ใส่ฟิลเตอร์ในจังหน่อยงามขึ้นแน่จังหน่อยด้วยนี่ ป้าฟิลเตอร์มันฝรั่ง
ถ้าฟิลเตอร์หนูน่ะสวยนะ
เท่านางแบบ
อีเบอร์เนี่ย
หย่อนแสง
แบบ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  พอกากาทุเรียน
โอ้ยจะไม่ให้ข่อยทำไม
โอเคเราลง
ยังก็ ว่าบอกกูอาจจะจือกูบอกแควกว่า
โอเคเราลง แค่ปวดบอกว่าอะไร
ใครเลยไม่พอเลย
มาเลยค่ะมาเลย กำลังจะเริ่ม มาดูได้นะคะ แต่ว่าใส่แมสอะไรด้วยนะ ใส่อยู่แล้วเหรอวะ กลายเป็นสิ่งของสำคัญที่เราจะต้อง
ไม่มาเหรอ
เออ
เจ้าคน
ขอบคุณครับผม อันนี้เซ็นแล้วเหรอ
อะไร
เสร็จแล้ว
สมแล้วเด้อ
เก็บไว้ด้วยนะเดี๋ยวเอาไป เก็บเอกสารที่บ้าน
ถ้าสมแล้วนะจิ
มาสวยปันเดียวไป300พะนะ
ว้า
เปลี่ยนดาวเป็นเงินสดได้ไหมคะ พี่ตาลโอนเงินสดมาเลยค่ะ
ครับผม
ทำไมน้ำมีฟองวะ อุ้ยแม่งวัน
เอออ๋อ
มาเลยค่ะ จะเริ่มแล้วค่ะ 5 2 Action วันนี้ให้ดูชุด ได้สดใสแบบ จะมาออกกล้องนี่แบบ
ได้รูปเราเก็บรูปใหม่เก็บรูปใหม่เป็น เมื่อนั้นก็ได้มันโตวัน
เออไม่ได้ถ่ายรูปเลยค่ะ นี่นะคะบรรยากาศในงานก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นแบบ
อืม
เขามีโต๊ะให้นั่งอยู่ มาได้นะคะ IZUZU หนองเรือนะคะ ถ่ายรูป แต่ว่าฝั่งนี้สวยค่ะเพราะว่าแสงมาอย่างนี้
งานมาแสงมา
เธอต้องไปยืนฝั่งนู้น
ครับ เอาอีกแล้ว
ต้องให้พี่โอไปยืนอยู่ตรงนั่งตรงโถงสิ เขาถ่ายรูปไหม
เออเอาละเอาละ ได้การมา ชิ้นไหนเลยพี่ชิ้นไหนเลยพี่ ได้วะ
ได้
เออ3 2เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตัว เอาแสงกันดีวะ
โอเค
3 2
โอเคเริ่มเลย
อ่ะ เริ่มดวงอ่ะ
สวัสดี1,000 คนนะครับ
3 2
พี่แอนสวยมากพี่นิวบอก
3 2เราลองอันนี้แป๊บนึง
เริ่ม
พี่มากหล่อมากค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวน้องพี่พลอย
3 2ครับครับ
เลิศค่ะ
อันนี้ขอ3 2
สวัสดี 1,100 คนนะครับ
เอ้าจริงเหรอ
คิงเซ
สวัสดีค่ะ 1,100 คน มากล้องนะ แอนแอน สวัสดี 1,100 คนขอบคุณดาว550 ดวงด้วยนะคะ อ๋อ
เต้ เขาจะไปเต้นตรงนั้น
สาม
ตอนเข้าแบบ
อืม
เล่นเกมอะไรอ่ะ อะไรนั่นแหละ
เอาเว้ย
โอ้ โดดลมให้ไงพับกีได้ไหมพับกีอ่ะ พับกีได้ไหมครับ
บ่ตอบ
ไปหนองว่ามีอนาคตจ้ะ
อ๋อผมพับกี
อแมนดาพะนะ โอ้ย เชียร์บัดสัน
ไม่เอาคนสวย
ผมยังไม่สวย
วันนี้ก็มี ทีม
ฮะ เอาขอบ
บ้านใดส่องไฟแบบแบบพี่
ฮะ
MC พูดนะคะพอพูดจบก็จะเข้าสปอร์ตแล้วก็เปิดตัวแล้วก็ทีมงาน
ไปกับพี่ พี่กับ
อาจารย์นักดนตรีแล้วก็จะมีน้องนักร้องผู้ชายนะคะอีกคนนึงค่ะ ลองเปิดก่อนจาก 2-3 เพลงแล้วก็จังสิเป็นแอน
พันแช่หน่อย
ขอบคุณ
มันใช่หน่อย
ไป
<laughs> มันใช่หน่อย
ปากหูไม่หัวกูไม่ค่อยมีหัวเราต้อง
ลมหัวกุด
โอ้ลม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 
เออ
โอ้ลมลมลมหัวกุด
ใส่
บ่หอนค่ะบ่หอนพี่สอยบ่หอนเลยขอบคุณดาวจากพี่สร้อยด้วยนะคะ แอนอรดีกับบ่แพ้อแมนดา แต่ว่าแพ้ไม่ยี่ไม่ผู้เดียว คิดได้ยังไงบุรุ
โฆษณา
ที่หนึ่งผลแล้วแบบนี้
มีน้องไม่มีเสื้อตัวหนึ่งลืมเอามา เราก็ว่าบ่เอาเนาะที่แรกก็ได้ ก็ได้เฮ็ดเสื้อให้เขาเจ้าไหม อยู่บ้านไผไปท่านบ่โอ้ย บ่ฮ้อนเลยค่ะแต่ว่าอยากนอนแล้วตอนนี้ตื่นแต่6:30ขอบคุณพี่วิทยาด้วยนะคะดาว50ดวง
พี่บอกพี่วิทยา
วิทยุค่ะอันนี้ แป๊บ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  บ้านใดส่องไฟแวบแวบตอนนี้ก็ยังบ่รู้กันค่ะว่าบ้านใดส่อง เพราะว่ามีคนมาถามว่าพี่แอนครับบ้านใดครับส่องไฟแวบแวบ บ่รู้กันค่ะ
สูวะนี่ เลยดิ รถมาให้ตำรวจ ที่เสีย
ขาวมาก
ตอนฟังก็
น้องอเลิมขาว
แผนที่เราดีนะ
ครับ
ขอบคุณพี่จารุพัฒน์ด้วยนะคะ
มีสายอะไรเราส่งให้เรา
อ่านบ่ถึกอย่าว่ากันเด้อ
ตอนนี้
ขอบคุณดาว55 ดวง
สวัสดีค่ะ
มาน่ารักคิดถึงพี่แอนขอบคุณค่ะ
อย่างนี้คือสุดๆก็คือของโรงเรียน
เปิดแฟลชได้ยังเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เปิดแฟนแล้วก็ซองใส่ไหลสด
เออ
กลายเป็นทุเรียนมาเลยจากฮอบ่ผ่านเลยโอ้ยบ่ผ่านนี่เลย
เอาไหม
เดี๋ยวเอามา ขอบคุณค่ะลูกสาวชอบเพลงนี้เนาะเด็กๆชอบค่ะเด็กๆ ก็อยากนอนว่ะ
บอกแล้ว
คือโดบไปแล้ว
บอกแล้วว่าโลกกาแฟบอกฟัง
แบรนด์
บอกให้นอนมานอน อีตัง อีตัง
สวยค่ะพี่แอนพี่มาร์คมาไหม
อีตัง
ปัง
อีตังบอกให้นอนมานอน
พี่มาร์คมาเก็บชุดค่ะมาขับรถ
บอกให้นอนไม่นอน เรามีเงิน30กว่าล้านเลย
สวัสดีครับขอให้ราบรื่นขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบแวบ แวบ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  เอามาในโทรหาหลานอยู่มื้อนี้ เปิดปิดฟัง ใส่ละเฟซชิลก็ได้
ใช่ใช่
ใส่อันนี้ลองบ่ได้ได้เนี่ย
ถ้าใส่เฟซชิลก็นั่นตัวเนาะ
อันนี้น้องหมูค่ะ ตอนนี้เราเป็นนักร้องประจำ ยักษ์ขาวไหม ใช่ไหม
เป็นอยู่ครับแต่ว่าจ้างได้นะครับ
เป็นแล้วก็แบบรับเชิญจังได้พิเศษได้อีกอ๋อ
แม่นครับได้เลยครับ
น้องหมูมาช่วยค่ะวันนี้นะคะ
รับอิสระอยู่ครับ
โอ้ เป็นของยักษ์ขาวแต่ว่ากับอิสระ
แต่รับอิสระได้ครับ
โอ้ เอาอีกแล้วเว้ยมี ก็ยิ้มอีกแล้ว มันหยังอีกโอ้ย หันไปหาซื้อๆเนาะ น้องแอนฝากดาวให้น้องมาร์กหน่อยโอ้ยขอบคุณพี่สร้อยค่ะ
หาร้อยดวงหาร้อยบาทคน
50ดวง
หาที่ดวงหาที่บาทคนละก็เลย
น้องหมูธวัชชัยใช่แล้วน้องหมูธวัชชัยก็มาใช่วันนี้น้องหมูมาช่วยนะคะ
น้องหมูธวัชชัยสไลเดอร์
<laughs>
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ น้องหมูนะคะ เสาสองแรงสองตัวแล้วลองมอนขึ้นอย่างนี้ อยู่ใน YouTube อ่ะ ฝากติดตามผลงานน้องด้วยนะคะ
โคตรว่า
ติดตามได้ครับ
ไปขึ้นไปเศร้าเช็คที่แรกเปียกไปเลยรอบนี้ แห้งเลย
วันนี้นะคะไลฟ์สดนะคะ IZUZU บริษัทโคโยฮะ มอเตอร์จำกัดสาขาหนองเรือค่ะ
No.
นี่คือชุดแก้วกาแฟ
สุดน้ำแพง
แอดมินอย่าเพิ่งปักนะคะรอสักครู่หนึ่งนะคะ
เนี่ย ตัดออกกันนี่
ให้แจงสัญญาสักครู่หนึ่ง
เออนั่นล่ะ
เป็นยัง
สำหรับผู้โชคดีค่ะ
แดง
นิดๆหน่อยๆก็แดงดอก
ที่จะได้รับของรางวัลนะคุณผู้ชมนะเพียงแค่คุณทำตามกติกาแอดมินปักหมุดให้เราแคปหน้าจอ
FC หมูพะนะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
ออกมา
5432 1 เราเรียบร้อยแคปแล้วส่งให้แอดมินและอย่าลืมกดไลค์ด้านหน้าแฟนเพจนะคะสองรูปนะคะ
คุณแทงน้องด้วยนะคะ ให้น้องมาซอยสิได้เพิ่มซีซันขึ้นไปอีกพี่น้อง
แคปหน้าจอที่คุณได้รับของรางวัลและก็แคปหน้าจอที่คุณกดไลค์ด้านหน้าแฟนเพจของเราซึ่งรับชมการถ่ายทอดสดขณะนี้สองภาพสองภาพนะคะแอดมินนะและก็ถึงจะ
วันนี้ก็ทีมงานยักษ์ขาว เที่ยวก้อนนี่ยักษ์สี เอาเพิ่งรู้ว่าสีเล็บกับสีชุดสีเดียวกันวะ
มอบของพิเศษเพียงแค่คุณนั้นนะคะให้ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของคุณให้เรียบร้อยเราจะส่ง
สวัสดีค่ะ
หาคุณรับชม
ทาน
จักบาทซื้อ
อยู่
ซาลาเปาไปแล้ว
จักบาท
นี้ได้ค่ะพร้อมแล้วแอดมิน
ค่ะ หนึ่งลูกใหญ่
วันนี้คุณผู้ชมท่านใดอย่าลืมอย่าเพิ่ง
ใส่
ๆกินขนมปังก็โอเค
นะคะรอฟังสัญญาณสักครู่หนึ่งแล้วก็อ่านหน่อย
แพงอยู่บ่
ต้องจัดครับ
มีคุณผู้ชมท่านไหนที่อยู่
ต้องจัดต้องจัด
เราจะยึดอินเทอร์เน็ตของแอดมิ
ต้องไปจักบาทจักบาท
อ่ะ
น
จักบาท
เราจะยึดอินเทอร์เน็ตของแอดมินนะ
นี่
เขาหมายถึงอายุหรือเปล่า
คะ โดยเฉพาะโอเคค่ะ
เสื้อ
โอ
รับชมอยู่ที่ไหน
เสื้อ
เสือ
คะแล้วมาแล้วค่ะคุณพลอยคุณโบลี่
เก้า
ขอบคุณค่ะ
นะคะคุณสาวิตรี
เออ
ขอบคุณพี่นก
มีสุขคุณ
ทรงผมสิ่งบอพี่มิม
ตอนแรกก็บ่รู้ว่าราคานี้
พี่ นะคะประมาณนี้สวัสดีด้วยค่ะคุณบอกว่าอีซูซุหนองเรือรับเมื่อจังหวัดที่คุณรับชมอยู่
ตอนแรกก็กันก็เลยไป วางตัว เลยว่าเอา
สร้าง
แล้วก็คุณเชน
ที่สั่ง
แล้วก็สร้างไหมทรงผมไหม
แอดมิน รอฟังสัญญาณ
เก้าออก
สวยมากเลย
ในการปักหมุดค่ะ
ของผมมาจำเกินเลย
เธอมานั่งมานะ
เพราะฉะนั้นเราชุดกาแฟชุดที่หนึ่ง
โอ้คือบ่โทรมาโหลดก่อน
ให้ก่อน
ว่าจักบาท
หลังจาก
ทั้งแต่งหน้าให้ทั้งนั้น
ผมที่ตายก็รอประมาณ
เราจะทำการ แอดมิน
ทั้ง
4,500 5,000
ปักหมุดที่ไหน
ด่า
นี่แหมบ่เกิน
แต่ว่า
ถือว่า
นี้แหมเขาว่า
ทางนี้
ถือว่า
สวัสดีค่ะ
แพง
เราจะมอบรางวัลนะคะ
1,000 คนตัดแขนออกค่ะชุดนี้มันก็เลยดู
รอสักครู่หนึ่งค่ะ
เพรียวขึ้น
ของน่ารักจาก
ฮะ
คุณ
เด้
อีซูซุคุณลูกค้าสาขาหนองเรือนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วแอดมินพร้อมแล้วเตรียมตัวปักหมุดมอบชุดแก้วกาแฟชุดที่หนึ่งให้กับคุณลูกค้าที่รับชมผ่านไลฟ์สดของเราพร้อมแล้วปักค่ะสักครู่หนึ่งหนึ่งท่านก่อนนะคะหนึ่งท่านก่อนนะคะเรียบร้อยค่ะ
มีเอกตัด <laughs> มีเอกตัดให้ วันนี้โทนหวานค่ะวันนั้นใส่ชุดแดงก็เลยปากแดง สวยค่ะขอบพระคุณค่ะ
แอดมินทำการปักหมุดโอ้โห
ง่วงนอนมากเลยทุกคนตอนนี้
พี่ๆน่าจะดีใจนะคะขึ้นผู้แชร์ด้วยขึ้นผู้แชร์เรียบร้อยทำตามกติกานะคะ
สบายดีค่ะพี่น้องฟังอัน
คุณผู้ชมรับชมอยู่ที่จังหวัด
พี่น้องฟังเล่า
นราธิวาสโอ้
สุขุสุคน FC
ขอแสดงความยินดีกับคุณ
อยากไปร้องเพลงมึงเนี่ยเนาะ
นูระไลดาบิมมะตีเยาะนะคะดิฉันอาจจะอ่านผิดเพราะว่าface
ทางคุณ
shield ป้องกันดิฉันในขณะนี้อาจจะมัวๆนิดนึงเหมือนชีวิตดิฉันตอนนี้นะคะยังค่ะรับไปกับนี่เลยค่ะคุณ
บ้านใดส่องไฟแวบแวบ
แคปค่ะ 5 4
ขอบคุณครับผม
3 2 1คุณผู้โชคดีจากนราธิวาสค่ะ
วันนี้ทำงานฮะ
แคปทั้งหน้าจอแคปหนึ่งภาพและก็ยังมีเพจนะคะแคปหน้าเพจอีกหนึ่งภาพขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยเดี๋ยว
นราธิวาสเลยบอก กองใส่ไม่มาทานวะ
ของใส่
เราจะจัดส่งให้คุณฟรีเป็น
20 บาท
อัน
ของขวัญจากอีสานนะคะพี่จากนราธิวาสเลย
ของใส่ปลาแดกบอง
สวัสดีค่ะพี่โลบขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านต่อไปมาค่ะ คุณผู้ชมคะ เมื่อสักครู่นี้เราไปที่ New S ค่ะ
มามาครับ
เราไปที่ New S นะคะดิฉันอยากจะทราบเหลือเกินว่าสำหรับ Isuzu Mu S ของเรานั้น
แล้วโควิดก่อน เนาะค่ะเนาะ อยากไปอยู่ค่ะ ร้องเพลงต่างประเทศลาว
ดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่เจ๊และใครตอบถูกพิมพ์คำว่าเดี๋ยวนะใครตอบถูกรับ
อยากอันนี้ก่อน
power bank จาก Isuzu
อยากอาบน้ำให้น้อง
อ่ะ
Power Unit สาขาหนองเรือกันไป
ฟังไป เพลงเขาล่ะ
เพลงอะไร
เลยนะคะพร้อมแล้วกติกา
โอ้เพลงไม่ใช่สองสองแรกสอง
ซื้อบ่อยากอาบน้ำให้น้อง
พิมพ์คำว่า
เออ
ขอบคุณค่ะอยากเห็นบนเวที
เพลงใหม่
เพลงใหม่ดิ
สาวน้อยแล้วหนูกับคิดฮอดเวทีคือกัน
เออเป็นก่อนลำก่อนลำด้วยเลยล่ะ
ดังแล้วก็เลยเฮ็ดเพลง
ค่ะ
Isuzu
ใหม่มาเล่นบ่
คิดถึงค่ะพี่โลก
หนองเรือ ตามด้วยดอกเบี้ยของ New S
เดี๋ยวก็ไปกทมอีกค่ะ
และก็ตามด้วย Power Bank ค่ะ และตามด้วย Power Bank ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
กินเขาวมาไปกับใคร
พิมพ์มาค่ะ
แล้ว
กินเขาวไปค่ะ
ยังครับ
แอดมินรอสักครู่หนึ่งนะคะ
บอ สาวเดียวเลยบอ
ต้องขึ้นผู้แชร์ด้วยนะคุณผู้ชมนะพิมพ์คำว่า
ทำเด็กไปกินข้าวไหม
Isuzu หนองเรือ
ที่จริงว่าทำหรอ
ตามด้วย
เราจะกินแกงทีเดียว
รถ
ดอกเบี้ย
กินเหมือนแรกทีเดียว
ที่ต่ำ
สู้อยู่บ่
บอแมน
สุดของ Isuzu Mu
บ่ได้เกี่ยวกับลดหุ่นได้แบบทั้งโอ๊ตทั้งกินหลายไปเนาะ
ก็ตามด้วย คำว่า
สอดแก้ง
สู้อยู่บ่
สอดแก้ง
power bank นะคะ
มือนี้เขาเก็บเสียขาเขาบอก
เนี่ยนะคะร้องเพลงก็
เตรียมพร้อม
แชร์ด้วยนะคะ
ประมาณ
รอสักครู่หนึ่งนะคะตอนนี้ยังอยู่ที่แจ็คพอตอยู่นะคะเพราะว่าคุณผู้ชม
สักหน่อยนี่แหละ ประมาณครึ่งชั่วโมง
หาเสียไก่กินนะ
รับชมแบบเลิศมากและคุณผู้ชมรับชมแบบโอ้โหเยอะมากเห็นไหมแบบนี้
หาเสียไก่ผม ผมไก่ ไก่หนึ่งเนาะ
เอ๊ะแต่
เอาละค่ะพิมพ์มาแล้วค่ะเริ่มแล้วไปแล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเริ่มมาแล้วค่ะ
จะได้กินบ่ บอกเขาไม่ได้ใส่น้ำอยู่ในอันเฮ็ดอันนั้น เรื่อง
ถูกหรือไม่แอดมินกำลังสุ่มแจกสักครู่หนึ่งเราจะยึดอินเทอร์เน็ตของแอดมินนะคะเพราะขนาดโทรศัพท์อยู่ที่ตอนนี้ไม่มีเลยงั้นต้องยืมคุณนะเนี่ย นะคะ
ใส่น้ำปลา
ระหว่างที่รอเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันก่อนนะคะสำหรับที่นี่เค้กได้กับเราในช่วงงานนี้มีของที่ระลึกมอบให้
อุ้ย มันเด้งตกใจ
แค่ที่ที่มีไหนบ่เธอ
ถึงแม้ว่าจะต้องดูอยู่ที่บ้านเนาะก็ติดต่อสอบถามเรามีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่
เธอบอก
เราก็จะใส่เฟซชิลแบบนี้นะคะเออมันกับบ่ได้น่าเกลียดด้วยล่ะ
ด้านล่างถ้าอยากมาดูที่หน้างานไม่ได้โทรหาเรา ลอง หรือว่า walk in เข้ามาสอบถามค่ะไม่ต้องหาเลยค่ะอยู่บ้านนะคะอีซูซุยุราหนองเรือบอกว่าไม่ได้มาเที่ยวมาเยี่ยมก็ได้ว้ายห้องน้ำสะอาด
ก็โอเคอะแต่ถ้าปล่อยผมไม่ได้อะ
เราใส่ไหม
สะอ้านนะคะถนนแบบโล่งอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีน้องเบนซ์สุภชัยอ้วนค่ะ
รอยินดีต้อนรับนะคะ
เอฟูบ่ เออ
เรามีรถให้นะคะ
ใส่ไม่เอฟู
สวยตลอดนะแม่ขอบคุณหลายๆค่ะ
รอบริการอยู่ นี้ชอบสีไหนทักพี่ๆจากทีมงานจองในวันนี้ลุ้นรับทองคำนะคะวันนี้มูลค่าวันนี้ถึง
สามหาวแล้วตอนนี้
15,000 บาทค่ะสำหรับทองคำผู้จองภายในงานนี้โทรมาสอบถามได้
ทักทายค่ะสวัสดีค่ะ
หรือว่าจะเข้ามาตอนนี้ก็ได้เพราะว่าพี่ๆทีมงานจะค้นแล้วทุกคนนะคะก่อนเข้างานก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิล้างไม้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ใครที่หรือว่าพี่สตาฟหรือว่าพี่ทีมงานทุกคนรู้สึกว่าเริ่มมีไข้อาจจะไม่ได้มาไม่เห็นหน้าแน่นอนเราดูแล
แชร์ลิงก์ไปแล้วนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะ
เขาอันนี้เขาปรับ
สุขภาพเนาะนี่คือมาตรการของ
นี่สวัสดีครับเจพะนะ
มันปรับได้
เราอันดับแรกสำหรับบริษัทที่ยังคงต้องดูแลกันและดูแลคุณ
มันก็ติดขึ้น
เออ
ลูกค้าทุกท่านด้วยแอดมิน
บอกมันปรับได้ถ้าเราค่อยๆมันดู
หากใครตอบถูกทำการ
ไปได้ เฮ็ดได้ยากปรับ
ปักหมุดนะคะพร้อมแล้วท่านที่พิมพ์คำว่า
ครับ
อีซูซุหนองเรือตามด้วย
ไปครับ
ดอกเบี้ย
อันนี้ อันนี้
ถูกหรือเปล่า
ดูมัน
พี่สาวบอกได้ไหมคะว่าดอกเบี้ยต่ำสุดของ New S อยู่ที่
ดูเลยนะเสียเลยหาว่าเธอขึ้น
เดี๋ยวขั้ว
อ๋อเหรอได้ได้ได้ เดี๋ยวหาว่าเฉลยยกให้แอดมินทำการสุ่ม
หมอแยม หมอแยมค่ะไม่ใช่หมอแยม
นะคะ พี่อ้วนอีซูหนองเรือค่ะ
ว่าหันได้จากโมง
และก็ตามด้วย
ฮอดแต่เหิงบ่
power bank
หอดมัน10 โมง
อย่าลืมแชร์นะคะสำหรับผู้โชคดีจะ
10 โมง
10 โมง
ต้อง ไลฟ์ที่หน้าแฟนเพจไว้ด้วยอีกหนึ่งภาพพร้อมแล้วแอดมินปักหมุดค่ะ
ก็คือมาแต่เช้ามื้อนี้
สวัสดีน้องตองค่ะ
เหมือนที่มาขายเบเกอรี่ค่ะ เลิกเรียนแล้วค่ะ
ไอติมไอติม
ไปเลี้ยงข้าวค่ะอย่างนี้นะคะ
เต้นไม่เป็นค่ะพี่
จากผู้ชมดูเยอะ
เต้นให้ดูหน่อยพอนะ
ได้รางวัล power bank จากเรานะคะขอบคุณ
ถ้าอยากดูเต้นให้เข้าไปในกลุ่มลับนะคะ
200
กลุ่มละหาร้อย
กลุ่ม
แอคเข้าละหาร้อย
กลุ่มรับ18บวก
กลุ่มลับ18บวก
มีกลุ่มลับเหมือนเด้
ขอบคุณแม่ออยทอฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ พอมีงานพอมีการได้เฮ็ดเนาะตอนนี้เนาะ อันใดก็เอาเบิดละ
มาซื้อของอย่างนี้ โอ้ย เสร็จเสร็จ
เดี๋ยวไฟแบบ
งานบ่ ก็ได้กันนั่นล่ะ มันเป็นอย่างนี้ของ
ไฟก็แรงอยู่นะวันเนี้ย
3 2 1 แคปแล้วก็ทักแอดมินส่งหาแอดมินแล้วก็
สองเป็นตัว ก็รอผมไม่ออกมาเลย
หน้าเพจที่คุณไลฟ์เรียบร้อย
อยากดูชุดเต็มเต็ม
เพราะมันแบบ มันมีปัญหาขอบพื้นสัญญาณมันแบบ ผมตัวของ
แป๊บนะคะ
ทุกท่านค่ะขอบคุณ
ดนตรีคือกันเว้ย
ยังมีอีกเดี๋ยวช่วงหน้า
เขาคือว่างกันแท้
คือกันเลย
ยังมีอีก
หืม
เขาว่างกันดีแล้วเถอะ
ตอนคืน
ว่างกันเกิน
สูง
ยังก็
ไม่มีอะไร
นั่นนะ
วันนี้ความพิเศษของเรา
แอนแอน
น้องเหลิมนะคะอันนี้จริงๆเป็นผู้ชายแต่ว่าแปลงเพศแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่กันได้หน่อยมันสูง
อย่าหาคนเสืออีหลีเลยดิ
ลองบ่
เศร้าสองกับรถที่
ถือพูดแล้วกันขอโทษค่ะของใครวะ
สูง
ของหนูนี่แหละ
อ๋อ คิวมันพอทอกันแล้วค่ะ
ใจดี
ในกล่องคือจอยแขว้ายคุณแม่ก็ได้
ตอนคาราโอเกะก็เมื่อยเนี่ย
ค่ะเอาละค่ะตอนนี้เราอยู่กับโปรที่ร้อนที่สุด
อยากได้โปสเตอร์น้องแอน
ร้อนทุกคิว
ฮะ
อยากได้โปสเตอร์น้องแอน
โปสการ์ดเหรอคะโอ้ยตอนที่พี่สั่งของอ่ะมันยังไม่เสร็จไงพี่
บนเวทีของเรากับศิลปินประจำวันนี้กับคุณแอนอรดีถ้าพร้อมแล้วทุกท่านหัวใจรัวๆมาดิฉันจะส่งไปที่บนเวทีสักครู่ไปเจอกันได้บนเวที
เดี๋ยวเก็บไว้ให้ค่ะเดี๋ยวมีโอกาสเก็บไว้ให้ ถ้าให้ส่งไปให้เนี่ยส่งไปทุกคนเลยนะคะ
ไปลงไป
ก็เอาไว้แบบ สิว่างเลยอ่ะแบบ ไป นักดนตรีขึ้นแล้วค่ะพร้อม
อย่าได้ทะลุ
เราจะมาเปิดตัวเครื่องอีกคนเดียวมันบอก
อันนี้ก็เป็น
คิวสาม
คิว
หนึ่งสองสามสี่ สามเราจะมาเปิดตัว
จะสูงกับเขาจะไม่มอง
แม่แกรู้ไอ้นี่ยังรู้สคริปต์ยัง เอาสคริปต์ให้แกดูยัง
เอาให้ดูดอก
ว่าเสียแล้วมันเหลี่ยมดีแท้
ขึ้นไฟ อยู่ขางล่างว่าบันไดเนาะขึ้นไฟเลย
พวกขึ้นไฟอันนี้สิธรรมดาสิบ่
แชร์ช่วงแบบ คนขึ้นลอยกว่า มือหนึ่งคนขึ้นลอยกว่า มือนั้น1,300 1,400 อะไร
ก็ สิว่าจั่งใดอ่ะหัวแต่ได้รูปเนาะ
มือนี้เฮ็ดงาน
แล้วก็ มันวันทำงานด้วยมันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์เด้
เออใช่เนอะวันนั้นวันเสาร์
ขนาดคนดูในนี้ยัง800เองของแอนนะ
ไม่ในไลฟ์สดแค่170เอง
จริงเหรอ
อืม
170
ลองหวั่นโพสลองแชร์ไปอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะทุกคนเข้าไปดูกันด้วยนะคะแอนแชร์แล้วนะคะแชร์แล้วในเพจนะคะ เดี๋ยวเจอกันเด้อเดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นก่อนขอบคุณบอสโจด้วยค่ะขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ โอ้ยถึกเลข <laughs> บอสโจถึกเลขขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ